ต่อกับ MAYA SPECIAL ของเราจะพาไปดูพลังคู่จิ้นของเข้มมุกดา อย่างที่ทราบนะคะเขาเป็นคู่จิ้นที่ดังมากของช่อง
ค่ะ
7 ค่ะ และตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซของค่ายมีเดียซีนนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื่องจากละครเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นผลงานการต่อยอดความสำเร็จของคู่จิ้นเข้มหัสวีร์นะคะ
อืม
แล้วก็มุกดานรินทร์รักษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ทั้งคู่เคยสร้างปรากฏการณ์โซ่เวรี
ใช
ดัง่มากนะคุณผู้ชมปรากฏการณ์พ่อจ๋าแม่จ๋าจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ใช่นะคะ
ตบจูบคนชอบทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
ชอบจริงๆนะพอ on air ที่ไทยแล้วเนี่ยล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเขาไป on ที่ต่างประเทศด้วยไงที่จีนด้วยไงที่เขาไป
ใช่ ถูกต้อง
นะคุณผู้ชมค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเรียกได้ว่าแบบเคมีเขาก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ฟิน่
ใช นะคะ
เรตติ้งดีมากเลยนะเพิ่ง on เป็นเรตติ้งเมื่อวันที่14 กุมภาพันธ์โอ้โหติดเทรนด์ด้วยนะคะคุณ
อ๋อ จริงนะคะ ซึ่งการที่ช่อง 7 HD ปล่อยผลงานเรื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดนะคะ การใช้กระแสความจิ้นของเข้มมุกดา
อืม
รับต้นปีเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกไป 14 กุมภา
ใช่
ออนไปโอ้โหหลายคนสนใจถือว่าเป็นเรื่องดีเดี๋ยวเราให้ดูภาพประกอบไปด้วย
เดี๋ยวมีภาพให้ดู
โอ้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของหนุ่มบ้านไร่ที่ตกกระไดพลอยโจรนะคะ
นะคะ
กลายเป็นผู้บ่าวกำมะลอหนีมาแล้วนะจ๊ะของสาวไฮโซนะคะ
มาเลย
แล้วก็มีการตกลงบางอย่าง ภารกิจพิชิตหัวใจแม่ยายแล้วก็ความรักสุดชุลมุนจึงบังเกิดขึ้น
เนี่ยนะ
การต่อยอดเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
นี่ไงการต่อยอดพลังคู่จิ้นของเข้มมุกดาในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะก็เป็นที่น่าจับตามองมาอย่างมากเลยค่ะคุณเพราะว่านอกจากจะขายความจิ้นของทั้งคู่แล้วเนี่ยนักแสดงในเรื่องก็ยังเรียกได้ว่ายกทัพคนบันเทิงมามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคุณเบนสันติราชคุณมะเหมี่ยว พรชดาค่ะคุณการนัชชาเนี่ยคุณบิ๊กกฤษดาคุณสาอนิสาโอและอื่นๆอีกมากมายค่ะเรียกได้ว่า
ค่ะ
EP แรกเนี่ยคุณเข้มแล้วก็มุกดามาเจอกันก็เสิร์ฟความฮาแบบจัดหนักจัดเต็มทันทีทำเอาแฟนละครประทับใจแบบสุดๆไปเลย
นะคะ
อย่าพลาดแล้วกันใครที่พลาดชม2ตอนแรกไปก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง bugaboo.tv นะคะแล้วก็รับชมสดพร้อมกันได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่อง 7 HD นะคะ
ใช่นะคะ ติดตามกันได้กับละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนั่นเองนะคะ
น่ารักดี
รับรองว่าคู่จิ้นเข้มมุกดากลับมาฮอตอีกแน่นอนเลย
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะติดตามด้วยแล้วกันจ้า
ใช่ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าเราสองคนลาไปแล้วเนาะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ